สวัสดีครับเพื่อนๆครับ วันนี้ผมพาเพื่อนๆมาที่ผาเสด็จแห่งนี้นะครับ ซึ่งตั้งอยู่ที่ตำบลทับกวางอำเภอแก่งคอย จังหวัดสระบุรีนะครับ ผมขอเล่าที่มาที่ไปของผาเสด็จให้ฟังนะครับว่าในสมัยรัชกาลที่ 5 นั้นเนี่ยมีการขยายเส้นทางคมนาคมโดยทางรถไฟนะครับ มาถึงที่สถานที่แห่งนี้นะครับ แล้วก็เจออุปสรรคมากมาย ไม่สามารถที่จะสร้างทางรถไฟเนี่ยเพื่อข้ามเทือกเขาดงพญาไฟไปยังภาคอีสานได้นะครับทำให้ความทราบถึงพระเนตรพระกรรณของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระศรีพัชรินทราบรมราชินีนาถนะครับ แล้วทั้งสองพระองค์นั้นเนี่ยก็ได้เสด็จมาณสถานที่แห่งนี้นะครับ เมื่อ100 กว่าปีก่อนนะครับ เพื่อทำการบวงสรวงเจ้าที่เจ้าทางนะครับ ซึ่งสถานที่แห่งนี้ในอดีตนั้นเนี่ย นายช่างที่สร้างทางรถไฟกับบรรดาคนงานทั้งหลายเนี่ยก็จะเจอปัญหาว่า จะมีต้นตะเคียนต้นใหญ่อยู่ต้นหนึ่งนะครับ ซึ่ง พยายามที่จะโค่นต้นตะเคียนต้นนี้หลายรอบแล้วก็โค่นไม่สำเร็จนะครับ พยายามที่จะระเบิดหินที่ท่านเห็นอยู่ณบริเวณแห่งนี้นะครับ ก็ไม่สำเร็จนะครับทำให้นายช่างและบรรดาคนงานทั้งหลายเนี่ยล้มหายตายจากกันไปอย่างไม่ทราบสาเหตุกันมากมายนะครับ ความก็ทราบถึงพระเนตรพระกรรณของพระองค์นะทำให้พระองค์ต้องเสด็จมาอย่างที่ผมเล่าให้ฟังเมื่อตอนต้นนะครับ ว่าพระองค์เสด็จมาเนี่ยพระองค์ก็เอาตาแผ่นดินเนี่ยมาบวงสรวงต้นตะเคียนนะครับ แล้วก็เอาตาแผ่นดินเนี่ยประทับที่ต้นตะเคียน ทำให้ในคืนนั้นเนี่ยหลังจากที่พระองค์เสด็จกลับไปแล้วเนี่ยนะครับ บรรดาคนงานทั้งหลายก็ฝันว่าเจ้าที่เจ้าทางแล้วก็สิ่งเร้นลับที่สิงสถิตอยู่ในต้นตะเคียนเนี่ย ได้มาเข้าฝันว่าเจ้าฟ้าเจ้าแผ่นดินเนี่ยท่านมาขอให้เราไปหาที่อยู่ใหม่ นะครับ พวกเราต้องไปหาที่อยู่ใหม่แล้วนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยการสร้าง เส้นทางรถไฟ ก็เต็มไปด้วยความราบรื่นนะครับ สามารถที่จะโค่นต้นตะเคียนได้แล้วก็ระเบิดหินได้ แล้วที่ท่านเห็นอยู่ด้านหลังผมเนี่ยนะครับ ก็คือมีพระปรมาภิไธยของรัชกาลที่ 5 กับพระศรีพัชรินทราบรมราชินีนาถเนี่ยท่านได้ประทับพระปรมาภิไธยอยู่ด้านบนนะครับ อันนี้เป็นประวัติย่อๆนะครับ